วันนี้เมาเมากระจายก็จะมาพูดถึงสาวิตรีลาน คนหนึ่งเกิดมาเป็นนักล่า อีกคนเกิดมาเป็นเหยื่อ สาวิตรีสะลุงพลร้อนตัว โอ้โห งานนี้เนาะ สาวิตรีก็ไม่ขออยู่เมาะๆแมะๆแล้ว สาวิตรีก็พูดถึงที่ลุงพลจ้างทนายมารอดูแลคดีของน้องชมพู่ เพื่อว่าหมายศาลหมายจับจะไปลงที่ลุงพล ลุงพลก็ได้เตรียมทนายรอไว้ ทางด้านสาวิตรีก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ยังไม่มีหมายศาลออกมาเลยว่าจะจับใคร แต่ทำไมลุงพลเตรียมทนายไว้ร้อนตัวหรือไม่ และทางด้านนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์สาวิตรีว่าถ้าทนายตั้มเข้าพบมาเยี่ยม และสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ สาวิตรีจะยินยอมและยินดีให้ความร่วมมือหรือไม่ สาวิตรีก็ได้ตอบว่าถ้าทนายตั้มเข้ามาพบ ตัวเองก็ยินดีต้อนรับ เหมือนกับแขกที่มาเยี่ยมบ้านตัวเองเท่านั้น แต่เรื่องทางคดีแม่ไม่ขอตอบนะ เพราะแม่ให้การกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว และสาวิตรียังตั้งข้อสงสัยว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรเลย แต่ทำไมลุงพลถึงจ้างทนายมารอเพื่อต่อสู้คดีกับตน
ลุงจ้างให้เขามาทำคดีชมพู่เลย และแม่ชมพู่เป็นผู้กล่าวหา ลุงพลคือคู่ต่อสู้ตอนนี้ลุงพลคิดว่าลุงพลน่ะจะมาสู้คดีกับแม่ชมพู่ซึ่งเป็นผู้กล่าวหา แล้วคดีอะไร
ทำให้สาวิตรีสงสัยว่าลุงพลร้อนตัวหรือไม่ถึงได้เตรียมทนายไว้ และเมื่อเช้านี้มีการเคลื่อนไหวของสาวิตรีที่เฟซบุ๊ก สาวิตรีก็ได้ออกมาโพสต์ตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวละนะว่า คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นนักล่า อีกคนเกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อ โอ้โห งานนี้เนาะ สาวิตรีก็พูดอะไรเป็นไหนๆเนาะ ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรล่ะนะ
จากคลิปนี้นะคะ มีคนมาแสดงความคิดเห็นดังต่อไปนี้นะคะ คนแรกบอกว่า ลุงพลแกไม่ได้ร้อนตัวหรอก แต่วันๆมีแต่ยัดเยียดข้อหามาให้แก ทำนู่นก็ผิด ทำนี่ก็ผิดเยอะแยะไปหมด แกก็เลยคิดว่าแกก็ต้องหาทนายไว้ป้องกันตัวแกเองแหละ เพื่อครอบครัวเองมากกว่า คนต่อมาบอกว่า ถ้าผมเป็นลุงพล ผมจะฟ้องกับคนที่ชอบพิมพ์คอมเมนต์ประเภทสนุกปากไปวันๆ เพราะคนเราเนี่ยชอบลืมคำว่า ใจเขาใจเรา เพราะคนเหล่านี้ต้องเจอกับตนเองแล้วพวกเขาถึงจะสงบปากกันได้ คนต่อมาบอกว่า คุณแม่สาคะ ก็คุณแม่กล่าวหาเขาสักขนาดนั้น ไม่ให้เขาเตรียมทนายสู้คุณหรือคะ หรือคุณแม่กลัวอะไรหรือเปล่า เราเริ่มจะสงสัยแล้ว เมื่อก่อนเราเข้าข้างผู้สูญเสีย พอคุณแม่พูดแบบนี้ เราเอียงละ คนต่อมาบอกว่า แต่ดูแล้วแม่ชมพู่น่ะ ร้อนตัว ทีตัวเองยังไปขอความช่วยเหลือทนายสงกรานต์ คนต่อมาบอกว่า พี่สาวบอกเคยตำหนิน้องเลย แต่น้องแว้งจะกัดพี่เขยพี่สาวตลอด น้องแบบนี้ป้าแตนยังฮักอยู่อีกติ เขาจ้องสิให้ผัวเจ้าเป็นฆาตกรให้ได้ คนต่อมาบอกว่า มีหลายอย่างที่จะให้ลุงพลเป็นฆาตกรให้ได้ ก็สมควรที่ลุงจะต้องเตรียมทนายเอาใจช่วยลุง สู้ๆ คนต่อมาบอกว่า เกิดมาเป็นชัยพลวิภา น่าสงสาร ถูกรังแกและกดดันทุกด้าน สู้ๆนะลุง คนต่อมาบอกว่า แม่นี่ก็บ้า ก็เธอเองเป็นคนสงสัยเขาเอง เขาผิดตรงไหนที่ตั้งทนายไว้ มีญาติแบบแม่นี่กูขอบายละ คนต่อมาบอกว่า เริ่มเบื่อคดีนี้แล้ว จะจับก็ไม่จับสักที ในแต่ละวันมีแต่ประเด็นมากมาย เริ่มเบื่อ ถ้าจับคนร้ายได้เมื่อไหร่ จะกดเลิกติดตามทุกช่อง เขียวเอ้ย อยู่นิ่งๆดีกว่า อีกหน่อยมึงจะเขียวกว่านี้ คนต่อมาบอกว่า เขาจ้างนะถูกแล้ว พวกที่ว่าเขามันจะได้เพลาๆลงบ้าง คนต่อมาบอกว่า แม่นางจะเป็นผู้สูญเสีย แต่ไม่น่าสงสาร เพราะปากนางร้ายมาตลอด เจอแบบนี้ลุงต้องมี ดูดีๆ ใครร้อน ใครกลัว กำลังจะคลี่คลาย รอดู คนต่อมาบอกว่า สาวิตรีร้อนตัวซะแล้ว คนต่อมาบอกว่า ไม่ได้ร้อนตัวหรอกแม่ พอดีมีคนพยายามจะโยนความผิดให้ เลยต้องมีที่ปรึกษาทางกฎหมาย ฮ่าฮ่าฮ่า ปากดีนะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า คนดูข่าวเขารู้อะไรเป็นอะไรจ้ะแม่ เด็กหายที่ไหนจ้ะแม่ ตอนเด็กหายแม่ก็เคยยืนยันว่าวัด GPS อยู่กับใคร เอ๊ะ พอทนายดังจะมารู้สึกแม่จะร้อนไหมแฮะ คนต่อมาบอกว่า ฝากบอกสวตด้วย ลุงพลไม่ได้ให้ทนายตั้มมาทำคดีน้องชมพู่อย่างเดียว ลุงพลมีกี่คดีที่ลงมาที่ลุง ก่อนพูดเอาสมองคิดก่อนพูด ทั้งไม้ตะเคียน ทั้งสร้างพญานาค ทั้งอีกหลายๆอย่างที่พวกใจบาปมันเอามายัดให้ลุง อย่าคิดแต่ว่าลุงร้อนตัว ถ้าเป็นคนอื่น ไม่แขวนคอตายไปแล้วหรือ กับสิ่งที่ได้รับอยู่ตอนนี้